เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Monster Hunter Rise นะครับ ภาค Sunbreak นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ ไกด์นะครับ ชุดเซตนะครับของเพื่อนๆที่เล่นธนูนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ MR หนึ่ง นะครับ ไปจนถึงชุด Final เลยนะ เอาละครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ให้กับผมลุงใจดีด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมจะไม่ทำการปูพื้นฐานนะครับ เพราะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูจากชุดจากคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องพื้นฐานของธนูนะครับ ก็มีทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะ อ่าอันนี้เป็นชุดบิวนะครับของเวอร์ชั่น patch เก่านะครับ ก่อนที่ Sunbreak จะเข้านะ นะครับ ทีนี้พอเพื่อนๆนะครับขึ้น MR หนึ่ง แล้วนะครับ อ่าก็จะใช้ชุดเซตนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อดีคืออะไรนะครับ อ่าชุดเซตต้องผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับ ว่าชุดเซตตั้งแต่ MR หนึ่ง นะครับถึง MR สี่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นชุดเซตที่เพื่อนๆเนี่ย จะใช้ talisman นะครับ ที่มี Weakness Exploit นะครับ แค่ เลเวลเดียวนะครับ ก็เพียงพอที่จะ build นะครับ ชุดเซตนะครับ เซตนี้ได้แล้วนั่นเองนะ ก็คือเป็นเซตที่ค่อนข้างจะ build ง่ายนั่นเอง สำหรับใครที่อยากจะ build เองนะครับ ก็ build ได้นะครับ ตามสบายเลย แต่ถ้าใครแบบโอ้ผมขี้เกียจคิดครับ อ่ะก็คิดมาให้แล้วนะครับ ก็บิวตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็ถ้า ผมนะครับพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เอาละครับไปดูชุดเซตแรกกันครับ ต้องบอกก่อนว่า ตั้งแต่ MR หนึ่ง นะครับ จนถึงประมาณ เอ็ม อาร์ จนถึงประมาณ MR ห้า นะครับ หนึ่งถึงสี่ ขอโทษนะครับ หนึ่งถึงสี่ นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนมาเป็นสาย Rabbit ก่อนนะครับ เพราะว่าสาย Rabbit เนี่ย มันจะไปได้ ทุกขนาดของ monster นะครับ ไม่ว่า monster จะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยน ชุดเซตเปลี่ยนธนูบ่อยๆ นั่นเองนะครับ อ่ะ skill ที่ได้นะครับ เราก็จะเน้นไปที่ Constitution นะครับ กับ Stamina Surge นะครับ แล้วก็ Weakness Exploit นะครับ แล้วก็ Rabbit Up นะครับ ให้ได้เลเวลสามเป็นหลัก นะครับ แล้วอย่างอื่นเนี่ยเป็นรองนะครับ หรือว่ามาเสริมทีหลังเนาะ เอาละครับ เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ นะครับ Harad Bow Harad Battle Bow นะครับ หมวกนะครับ เสื้อนะครับ ถุงมือนะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ แต่ผมพาไปดูเพชรที่จะใส่นะครับ อ่ะอันเนี้ยช่องเพชรที่ผมเว้นว่างไว้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ บิวเข้าไปได้ตามใจชอบนะครับ อยากจะใส่อะไรเพิ่มเนี่ยก็ใส่ได้ นะครับ หมวกนะครับใส่ Tenderize นะ เกราะนะครับ ใส่ cri นะครับ cri jewel นะครับ ถุงมือนะครับใส่ refresh นะครับ กางเกงใส่ refresh เหมือนกันครับ แล้วก็รองเท้านะครับใส่เป็น quick load กับ blast นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เล่นปาร์ตี้นะครับ เอา blast ออกนะครับ แล้วใส่เป็น quick load สองก็ได้นะ นะครับ ส่วน ส่วนเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นสร้อยนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสร้อยเนี่ยเพชรเนี่ยผมใส่เป็น spread ไว้เพื่อที่ว่าจะให้เพื่อนๆเห็นว่า มันไม่เกี่ยวข้องนะครับสร้อยเนี่ยมีแค่ weakness exploit หนึ่งก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าใครมี talisman ที่มี weakness exploit สอง ก็จะดีมาก แล้วจะดียิ่งไปกว่าเดิมถ้ามี weakness exploit สอง แล้วก็มี Jewel slot level สาม หนึ่ง ช่อง นะครับ แล้วก็มี Jewel level อื่นๆ อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ก็คือมี Jewel สอง ช่อง อันนี้จะดีมาก จะช่วยได้เยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ Weakness Exploit level เดียวก็เพียงพอที่จะ build ชุดนี้ได้แล้วนะ นะครับ อ่ะ เราไปดู เอ็ม อาร์ สอง กันครับ เอ็ม อาร์ สอง ครับ อ่ะ ชุดก็ประมาณนี้นะครับ Harad Battle Bow นะครับ เราจะเพิ่ม Harad Battle Bow ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเป็น Harad Battle Bow บวก นะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะครับ อย่างอื่นไม่เปลี่ยนเลย เปลี่ยนแค่รองเท้าครับ เป็นรองเท้าโปกิ อ่า แล้วก็ skill ที่ได้นะครับ ชุด เอ็ม อาร์ สอง เนี่ยเราจะได้ cri boost เต็มเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ Reload Speed ให้เต็มเนาะสองเลเวลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูเพชรนะครับที่ต้องใช้ในชุดนี้นะครับ แล้วก็สาเหตุนะครับที่ผมแนะนำให้ใช้ Harad Bow Battle Bow บวกนะครับ เพราะว่า Harad Battle Bow บวกเนี่ยมันจะมี slot Rampage slot นะครับ ซึ่ง Rampage slot ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไป craft เพชรนะครับ anti species ต่างๆเอาไว้นะ เช่น อ่า anti fang นะครับ ก็ทำให้เราโจมตี monster ประเภทที่เป็น fang นะครับ แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ anti aquatic นะครับ โจมตีพวกประเภทที่เป็นสัตว์น้ำนะครับ แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ anti aerial นะครับ ก็คือตัวที่มีปีก แล้วก็ anti wyvern นะครับ ก็คือตัวที่เป็น อ่ามีสายพันธุ์เป็น wyvern นั่นเองนะครับ อ่ะถ้าใครถ้าใครไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพเอาไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะ เอาละครับ หมวกนะครับ ก็ใส่ Tenderize นะครับ เกราะใส่ cri นะครับ ถุงมือนะครับใส่ Refresh นะครับ กางเกงใส่ Refresh แล้วก็รองเท้านะครับใส่ cri นะครับ cri Jewel แล้วก็ Quick Load นะครับอ่าสล็อตที่ผมปล่อยว่างไว้นะครับ อย่าลืมว่าเป็นสล็อตที่เป็น free slot ครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ skill อื่นๆ ได้ตามสบายนะครับผม ส่วนถ้าใครนะครับไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ ผมแนะนำ Steadfast ครับ Steadfast เนี่ยคือที่สุดแล้วนะครับ เผื่อว่าเราโดนโจมตีนะครับ ใส่ Steadfast ไว้เนี่ยเราจะได้ไม่ติด stun นั่นเองนะ แล้วก็สร้อยนะครับสร้อยเนี่ย อย่างน้อยควรจะมีสล็อตเลเวลสองนะครับ อ่า มี Jewel level สอง หนึ่งสล็อต เอาไว้ใส่ cri Jewel นะครับหนึ่งชิ้น เราไปถึง เอ็ม อาร์ สาม กันครับ เอ็ม อาร์ สาม นะครับ ก็จะแตกต่างจาก เอ็ม อาร์ สอง เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะ ธนูยังใช้อันเดิมนะครับ ก็หมวกเป็นมักลูว่านะครับ ถุงมือ เป็นถุงมือเราก็เปลี่ยนนะครับ อ่ากางเกงเราก็เปลี่ยนเป็น Square Belt นะครับ แล้วก็รองเท้าเปลี่ยนเป็น Ragna Glaive นะครับ skill ที่จะได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ยังคล้ายๆของเดิมอยู่นะครับ Constitution นะครับ เต็ม ห้า นะครับ Stamina Surge เต็มนะครับ Weakness Avoid เต็ม Crit Boost เต็มนะครับ แล้วก็ Rapid Up เต็มครับผม อ่ะเพชรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หมวกนะครับ เราก็จะใส่ตามนี้นะ เกราะนะครับ ถุงมือนะครับ กางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยเป็นสล็อตฟรีนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สร้อยนะครับ อันนี้เป็นสล็อตฟรีเหมือนกัน ใส่อะไรก็ได้นะครับ ทั้งสร้อยและรองเท้านะครับ talisman กับรองเท้านะ ถ้าเพื่อนๆหาอ่า ถ้าเพื่อนๆมี Attack Jewel นะครับ ใส่ Attack Jewel ก็ช่วยให้โจมตีแรงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เอาละครับ ไปถึง เอ็ม อาร์ สี่ นะครับ เอ็ม อาร์ สี่ เนี่ยเราจะเริ่มนะครับ มีชุดนะครับ ที่เป็น tier สูงขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะนะครับ skill ที่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะคล้ายๆเดิม เพียงแต่มี Stun Resistance นะครับ เพิ่มขึ้นมาสามเลเวลนะครับ ซึ่ง Stun Resistance เนี่ยเป็นผมเองนะครับที่แนะนำนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยตัวตัว monster เนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มโหดขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี Stun Resistance Level สามเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หลบยังไม่แม่นนะครับ หรือว่าใช้ Dodge ใช้ Dodge Bolt นะครับยังไม่แม่นนะ ยังโดนโจมตีอยู่บ้างนะครับ อันนี้ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ อ่ะเราไปดูกันครับ ธนูยังเป็น Harad Battle Bow บวกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมวกนะครับ หมวกเป็นกอมากาล่านะ นะครับ จีเวลก็ประมาณนี้นะครับ เสื้อนะครับ ถุงมือนะครับอ่าสล็อตที่ว่างไว้คือสล็อตฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่อะไรไปเพิ่มก็ได้นะครับ กางเกงครับ รองเท้าครับ แล้วก็สร้อยนะครับอ่าสร้อยนี่เป็นสล็อตฟรีหนึ่งสล็อตนะ เอาละครับ ทีนี้ ชุดนี้นะครับ เราจะใช้นะครับตั้งแต่ MR ห้า นะครับ ถึง MR สิบ เลยนะครับ ซึ่ง พอเราได้ชุดนี้มานะครับ เพื่อนๆที่ไม่ชอบเล่น Rabbit นะ ชอบเล่น Pierce กับ อ่า Spread นะครับอ่าเหมือนผมนะครับ ผมถนัดใช้ Spread นะครับ แล้วก็มี Pierce บ้างเป็นบางตัวนะนะครับ เซตนี้นะครับจะสามารถ เล่น Pierce หรือว่า Spread ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสายได้ตามใจครับ ใครจะเล่น Rabbit ต่อก็ได้นะครับ หรือจะไป Pierce หรือว่าจะไป Spread ก็ได้ นะครับ เพราะว่า ธนูนะครับยังแนะนำเป็น Harad Battle Bow บวกอยู่นะครับ สาเหตุที่ใช้ Harad Battle Bow บวกเนี่ยเพราะว่า Rampage Slot นี่ครับอ่า Rampage Slot มันมัน มันค่อนข้างดีนะ แล้วก็ Attack ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ส่วนใครจะเปลี่ยนเป็นสายอื่นนะครับ ก็เปลี่ยนธนูได้นะครับ ตามแต่สายที่เพื่อนๆชอบนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ชอบเล่น Pierce นะครับ ผมแนะนำเป็น ธนูของนากากูก้านะ นะครับ เพราะว่าให้ Pierce ให้เป็น Pierce ที่ ได้ Affinity นะครับ บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Rampage Slot นี่ยังเป็นเลเวลสองอยู่นะครับ อันนี้แนะนำ นะครับ ส่วนใครที่อยากเล่น Spread นะครับ ผมก็แนะนำธนู Demon Guidance บวกนะครับ อ่าธนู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 เจ้า Demon Guidance เนี่ย อ่าเพื่อนๆสามารถ อัปเกรดมันต่อไปเรื่อยๆได้นะ แต่ผมไม่ได้เล่น Demon Guidance เพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยผมเล่นสายธาตุแทนนะครับ อ่าสาย raw damage เนี่ยสำหรับธนูเนี่ยมันอาจจะใช้ได้แค่ช่วงแรกนะ ช่วงหลังๆมันเริ่มยากแล้ว นะครับ อ่าเพื่อนๆก็สามารถเลือกเล่น Demon Guidance ได้นะครับ อ่าอาจจะเป็น Demon Guidance ยังไม่บวกนะครับ ก็ก็ได้อยู่ นะ เอาละครับ ไปดูเพชรกันนะครับ หมวกนะครับ เสื้อนะครับ ถุงมือนะครับ อ่าถุงมือใส่ for shot level สามนะครับ หรือจะใส่เป็น spread นะครับ Jewel level สามก็ได้เช่นกันนะ สล็อตว่างก็คือสล็อตฟรีนะครับ ใส่ skill ได้ตามชอบ นะครับ กางเกงนะครับ รองเท้านะครับ แล้วก็สร้อยนะครับ อ่า skill ที่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอย่างที่ผมบอกนะครับ เซตนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะเล่นสายอื่นนะครับ เป็นสาย Pierce หรือว่า สาย spread นะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเพชรตรงนี้ออก เปลี่ยน Jewel ตรงนี้ออกนะครับ ให้เป็นสายนั้นๆนั่นเองนะครับ อย่างเปลี่ยนเป็นสาย spread หรือว่าสาย pierce นะครับ ได้เลย นะครับสามสล็อตหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สามนะ นะครับสามสล็อตนี้นะครับ แล้วก็สร้อยเนี่ย ก็เป็นสล็อตฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ skill เพิ่มนะครับ แต่ผมแนะนำนะ แนะนำเป็น Aggregator นะครับ ถ้ามีสล็อตฟรีนะ ผมแนะนำเป็น Aggregator นะครับ เพราะว่า Aggregator เนี่ยก็ช่วยเพิ่ม damage ให้เราพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดนี้มี Aggregator หนึ่งอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม Aggregator เพิ่มขึ้นได้นะ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เซตนี้นะครับ เราจะใช้ยาวๆไปจนถึง เอ็ม อาร์ สิบ เลยนะครับ อ่าหลังจากที่ เราเล่นเกิน เอ็ม อาร์ สิบ แล้วนะครับ เป็น เอ็ม อาร์ สิบ บวกเนาะ นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เซตนี้ครับ เป็นเซต เบลซีเกตนั่นเองนะ นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยากรู้ว่าแต่ละชุดนะครับ ใช้อะไรทำบ้างเดี๋ยวผมมีให้ตอนท้ายคลิปนะ นะครับ อ่ะ เบลเซแกสนะครับอย่าเพิ่งดูอาวุธนะครับ อาวุธก็ อาวุธเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่เป็น เอ็ม อาร์ สิบ บวกนะครับ เป็นชุดเบลเซแกสเนี่ย อาวุธเนี่ยเราจะใช้เป็น Meta Bow ได้แล้วนะครับ อ่า Meta Bow เนี่ยก็คือเราสามารถบิวเป็น ชุดธาตุได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ชุดเบลเซแกสขึ้นไปนะครับ เซตนี้เป็นเซตเบลเซแกสใช่ไหมครับ เราจะสามารถเล่นธาตุได้แล้ว นะครับ ก็คือบิวธาตุได้เต็มเลเวลห้านะครับ Constitution level ห้านะครับ P Boost Weakness Exploit เต็มนะครับ Stamina Surge เต็มนะครับ แล้วก็แน่นอนว่า Type การยิงของเรานะครับเต็มนะครับ ในที่นี้ผมก็ใส่เป็น Rabbit เอาไว้ให้ก่อนละกันนะ นะครับ นอกจากนี้เรายังได้ Attack Boost สองนะครับ Stamina Trip นะครับ Reload Speed นะครับ อีกสอง แล้วก็ใส่ Bow Charge Plus ได้ด้วยนะครับ อ่าไปดูกันครับ พูดถึงอ่า Meta Bow นะครับ เดี๋ยวเราผมจะไปพูดถึงท้ายคลิปแล้วกันเรื่องของ Meta Bow นะ นะครับ หมวกครับผมอ่าเสื้อนะครับ ก็ใส่เพชรนี้นะครับ ถุงมือนะครับ กางเกงนะครับ กางเกงเนี่ยเพื่อนๆสามารถสามารถที่จะใส่ Jewel Level สี่ ได้นะครับ ก็ให้ craft Mighty Bow นะครับ อันนี้เพื่อนๆจะได้ Bow Charge Plus นะครับทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะชาร์จ bow ธนูถึงเลเวลสี่ได้นะ นะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็สร้อยครับ สร้อยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยัง craft โจมตีธาตุนะครับ Element เนี่ย เลเวลสามไม่ได้นะครับ ให้ใส่เลเวลสองไปก่อนได้นะครับ เออถ้าใส่เลเวลสองไปก่อนนะครับ ได้อยู่ นะครับ แต่ถ้าใครสามารถที่จะ craft Jewel Level สาม มาใส่ได้นะครับ ตรงนี้จะสามารถใส่ธาตุอื่นได้นะครับ เป็นฟรีครับ ฟรีหนึ่งโอ้ขอโทษครับ ใส่ไม่ได้แล้ว อันนี้คือต้องใส่ตามนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่า craft Jewel Level สามได้นะครับ ตรงนี้จะฟรีหนึ่งสล็อต แต่ถ้าตรงนี้เป็น Jewel Level สองนะครับ ตรงนี้จะบังคับใส่ธาตุนะ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดเบลเซเกตนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดเซตของ tier สิบ ซึ่งเกือบๆเป็น Final Build นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำชุด Metal Rat นะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับเราก็จะได้ skill นะครับตามนี้เนาะ Element Attack นะครับเต็ม ห้า นะครับ Constitution ห้า นะครับ Ki Boost Weakness Exploit เต็ม สาม นะครับ Stamina Surge Level สาม นะครับ Spread Up นะครับอ่าผมเล่นสาย Spread นะ ผมใส่เป็นเพชร Spread ไว้เนาะ Level สาม นะครับ แล้วก็ Divine Blessing สาม นะครับ Ki Element สอง นะครับ Stamina Tip กับ Reload Speed สอง นะ นะครับ Windproof นะครับ ถ้าใครมีก็ดีนะครับ แล้วก็ Stun Resistance นะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเพชรเราใส่อะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่หมวกนะครับ เสื้อนะครับ ถุงมือนะครับ กางเกงนะครับ อ่ากางเกงถ้าใครจะเล่น element อื่นนะครับ ธนูธาตุอื่นเนี่ย ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปตามธาตุนั้นๆเนาะ นะครับ รองเท้าครับ แล้วก็สร้อยครับ บอกไว้ก่อนว่าเซตนี้นะครับสร้อยนะครับ requirement นะครับ ว่าต้องใช้ weakness exploit นะครับ level สองนะครับ แล้วก็ต้องมีสล็อต Jewel level สาม หนึ่งสล็อตนะ เอาละครับ หลังจากเซตนี้นะครับ ก็จะถึงเซตสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นเซต Final Build นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่า เซต Final Build ที่ผมแนะนำเนี่ยอันนี้คือ อ่า patch ที ยู ห้า หรือ ที ยู หก นะครับ ที ยู ห้า ที ยู หก ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเซตนี้นะครับ เป็นเซต non berserk นะครับ สาเหตุที่ผมแนะนำ non berserk เนี่ย เพราะว่า มันตายยากกว่านะครับ ถึงแม้ damage มันจะไม่สุดเท่าชุด berserk แต่มันตายค่อนข้างยากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ หลบหลบมอนได้ไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมแนะนำชุดนี้นะ นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะได้ damage สุดจริงๆนะครับ ก็ต้องเล่น Berserk นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ต้องหลบให้ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าสายยิงไกลนะครับ จะโดน damage แรงกว่าสายระยะโจมตีประชิดนะครับ แม้ว่า defense ของเกราะจะเท่ากันก็ตามนะครับ ตัวคูณ damage มันต่างกันนั่นเองนะครับ ทำให้ คนที่เล่น bow นะครับ มีสิทธิ์ที่จะโดนหนึ่งทีตายนะครับ สูงมากถ้าเล่นเซต Berserk นะ นะครับ อ่ะพอถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะบิวเองนะครับ ก็บิวได้เต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นนะครับ เซตให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โดยเพื่อนๆนะครับ ให้ดู core skill เป็นหลักนะครับ ดู core skill นะครับ แล้วก็ยึดตาม skill core skill ก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยไปเก็บ secondary skill เพิ่มนะครับ อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจบิวเองนะครับ ก็สามารถบิวตามรูปภาพนะครับ ที่ผมให้ได้เลย หรือจะบิวตามผมก็ได้นะครับ อ่ะ ถ้าบิวตามผมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ะผมพาไปดูเพชรที่ผมใช้นะครับ ธนูนะครับ อ่าเพชรนะครับ อันนี้เป็นเพชรฟรีนะครับ ใส่ได้ตามสบายเนาะ Element นะครับ อ่าตัว Rampage Slot นะครับ ผมใส่เป็น Element Exploit นะครับ ใครจะใส่เป็น Anti Species ก็ได้นะ ไม่ติดนะครับ หมวกนะครับ เสื้อนะครับ ถุงมือนะครับ กางเกง รองเท้านะครับ แล้วก็ สร้อยนะครับ อ่า skill ที่ได้นะครับ อ่าต้องบอกก่อนว่าสร้อยเนี่ยเอาตัวนี้ออกนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ มันยังมีผมปรับ ผมอาจจะใส่ไม่ครบนะครับอ่ะถือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีสล็อตฟรีสองสล็อตนะครับ อ๋อต้องขออภัยครับ มันไม่ใช่สล็อตฟรีครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ผมบิวขั้นสุดแล้ว นะครับ บิวขั้นสุดหมายความว่าบางชิ้นเนี่ย ผม บิวสล็อตเพิ่มขึ้นมาครับ เพราะงั้นเนี่ยสล็อตที่ผมเพื่อนๆเห็นว่าว่างเนี่ย ตอนเพื่อนเพื่อนเล่นเนี่ยมันอาจจะไม่มีสล็อตนั้นอยู่นะครับอ่ะเพราะงั้นก็ ไม่ต้องตกใจเนาะก็ใส่ตามนี้ไปนะครับ ก็จะได้ Element Attack นะครับ เต็มเลเวลห้านะครับ Constitution นะครับเลเวลสี่ Constitution level สี่ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆไปกินดังโงะนะครับ อ่ากินดังโงะ fighter ให้เป็นเลเวลสองนะครับ อันนี้จะช่วยชดเชยได้ นะครับ Ki Boost Weakness Exploit เต็มนะครับ Stamina Surge เต็ม Stamina Trip นะครับเต็มนะและแน่นอนนะครับ Spread Up เต็มนะครับสำหรับใครที่เล่นธนู spread นะครับ ก็ใส่ Spread Up ให้เต็ม ใครเล่น Pierce ใส่ Pierce ให้เต็มนะครับ อันนี้ผมบิวไปแล้วนะครับ ก็จะมี Charge Master เพิ่มขึ้นมานะครับ มี Critical Element นะครับ Reload Speed แล้วก็ Divine Blessing นะครับ เอาละครับ มาถึงธนูนะครับ ธนูนะครับ ถ้าเป็นอาวุธที่เป็น meta นะครับ ผมก็ขึ้นให้ตามภาพนี้นะครับ ใครที่อยากจะ craft นะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันนะ craft ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับธนู Pierce นะครับ จะมี สอง อันที่เป็น meta ตัวใหม่นะสำหรับ Pierce สายมังกรนะครับ Pierce มังกรเนี่ยตัวเก่าเนี่ยเขาให้แนะนำให้ใช้อาโกทรีแบ็กใช่ไหมครับอ่าอันใหม่เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็น Silver Striker แทนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะ craft Silver Striker ได้แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไป craft ตัวอาโกะนะครับ แต่ว่าเจ้า Silver Striker เนี่ยมันเป็นธนูที่เออผมจำไม่ได้ว่ามันได้จากตัวอะไรแน่ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ บอกก่อนว่าเป็นธนูที่
Hey, good to see you.
craft ได้ช่วงปลายๆเหมือนกันนะ เพราะงั้นเนี่ย
Let's make it happen.
ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะ craft ตัวแรกๆมาก่อนมาเซโน่ครับอ่าถ้าเพื่อนๆเจอมาเซโน่ก็สามารถที่จะ craft ตัวนี้ได้แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นธนูน้ำครับ ธนูน้ำสาย Pierce นะครับ ธนูน้ำสาย Pierce ตัวเก่าเนี่ย แนะนำให้ใช้เป็นดรอยนะ ครับ
Bring on the hard stuff.
โดร ไดมินออนนะ
Ain't nothing I can't forge.
ครับ ไดเมียนบวกนะ
And my customer smile is the main reason I've been banging away at this smithing stuff for so long.
ซึ่ง ธนูนี้มัน craft ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเพราะเป็น ธนูรอยัลลู ดอฟนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ย มันจะมีพอเพื่อนๆฆ่าอามาสุได้นะครับ เปลี่ยนเป็นธนูอามาสุได้นะครับ ก็จะแรงกว่านะ ส่วน Affinity ที่มันลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ Rampage Slot ที่เป็น Diodora ได้นะครับ Diodora Soul Gem นะ Jewel นะครับ อันนี้จะช่วยทำให้ Affinity ของเพื่อนๆเป็นบวกแทนนะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นชุดเซตที่เพื่อนๆจะต้องใช้นะครับ เผื่อว่าใครจะคราฟชุดนะ อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ เล่นเกม Monster Hunter Rise Sunbreak นะครับได้สนุกขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆจากใจจริงนะ ใครมีคำแนะนำติชมอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย